ผู้ป่วยชายไทยอายุ สิบหก ปี ประวัติ motorcycle accident มีอาการปวดข้อสะโพกซ้ายไม่สามารถขยับข้อสะโพกซ้ายได้ ตรวจร่างกายพบ ข้อสะโพกซ้ายมีลักษณะของ flexion deformity ร่วมกับมี slightly adduction ทำให้ผู้ป่วยต้องนอนอยู่ในท่าชันเข่าอยู่ตลอดเวลา จากเอ็กซเรย์ both hip เอ พี เราจะพบว่า femoral head ข้างซ้ายหลุดออกจาก acetabulum เมื่อเทียบกับ normal hip joint ทางด้านขวา และไม่พบมี associated fracture ในผู้ป่วยรายนี้ให้การวินิจฉัยเป็น posterior hip dislocation เป็น Thompson type หนึ่ง ผู้ป่วยรายนี้เราทำการ closed reduction under general anesthesia นะครับ จะแสดงถึงว่าเทคนิคของการทำ reduction โดยการใช้เข่าเป็นจุดจุด fulcrum แล้วก็ใช้มือขวาพยายามดึง แล้วก็มือซ้ายพยายามกดที่บริเวณข้อเท้าลงนะครับแต่ในนี้เทคนิคยังไม่ถูกต้องทำให้ failure ของการทำ closed จากการ reduction เราจะเห็นว่าจุดบกพร่องจะมีอยู่ สองสาม จุดด้วยกันคือ หนึ่ง เท้าขวาของผู้ทำการ reduction เนี่ยไม่ได้วางอย่าง stable บนพื้น สอง เข่าของผู้ป่วยไม่ได้อยู่ชิดกับบริเวณข้อศอกของผู้ทำ reduction ทำให้ต้องออกแรงดึงมากกว่าปกติ แล้วก็ทำให้ไม่สามารถทำ reduction ได้ และอีกอันหนึ่งก็คือ หลังคน reduction จะโค้งจะโก่งทำให้เสี่ยงต่อการปวดหลังได้ ให้วิธีแก้ก็คือจะต้องหลังแอ่นแล้วก็ใช้การงอข้อสะโพกแทน Try reduction ครั้งที่สาม เห็นว่าใช้วิธีการเหมือนกันแต่เทคนิคต่างกันเล็กน้อย ดูวิธีการ reduction และผลการ reduction ช้าๆอีกครั้งนะครับดูการเตรียมตัวนะครับ หนึ่ง เท้าขวาของผู้ reduction วางกับพื้นอย่างมั่นคง ข้อศอกวางบนข้อเข่า และข้อเข่าของผู้ป่วยให้วางแนบอยู่กับบริเวณข้อศอกของผู้ทำ reduction ใช้แรงของลำตัวโน้มไปเหมือนกับเราดึงชักเขย่อ แล้วก็กดมือซ้ายของผู้ทำการ reduction กดที่บริเวณข้อเท้ามันก็จะช่วยให้สามารถ reduction ให้เข้าอย่างง่ายดาย หลังการ reduction เมื่อเราวางขาผู้ป่วยลง เราจะพบว่าขาทั้งสองข้างจะอยู่ใน position ที่สมดุล คือข้อเข่าจะไม่ยกขึ้น เท้าจะอยู่ในท่า external rotation แต่เมื่อไรก็ตามที่เข่าข้างที่มี hip dislocation อยู่ในท่า slightly flexion หรือเท้าอยู่ในท่า neutral หรือ internal rotation นั่นแสดงว่าการ reduction ยังไม่ประสบผลสำเร็จ อาจจะมีบางอย่างเข้าไปขวางในข้อหรือยังมี subluxation อยู่ หลังการ reduction เราจะทำการ test stability โดยการงอข้อสะโพกประมาณ เจ็ดสิบ องศาแล้วดันที่บริเวณข้อเข่านะครับ ในรายนี้จะพบว่า stability โอเค